หอมน่าทานมากเลยค่ะ สิ่งที่เราเตรียมไว้ก็มีกุ้งแห้งน้ำตาลปี๊บกะปิน้ำปลาพริกแล้วก็หอมแดงค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำปลาหวานกันนะคะ เราใส่น้ำตาลลงไปในหม้อก่อนค่ะ แล้วก็น้ำปลาที่เราเตรียมไว้ แล้วก็กะปินิดนึงค่ะ เคี่ยวให้เดือดก่อนค่ะ เคี่ยวให้มันละลาย ให้น้ำตาลกับน้ำปลาเนี่ยละลายให้เข้ากันให้เหนียวค่ะ ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงค่ะ จนกว่าน้ำตาลจะละลาย คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลกับน้ำปลาจะเข้ากันจนเหนียวค่ะ ขณะที่รอเดี๋ยวเราไปหั่นหอมแดงกับพริกคอยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ น้ำตาลข้นแล้วค่ะ สังเกตจากการที่เราเทน้ำตาลลงมา น้ำตาลจะไม่ขาดค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่หอมแดงกับพริกใหม่ค่ะ ค่ะ พอน้ำปลาหวานเราเย็นเราเดี๋ยวเรามาใส่หอมแดงกับกุ้งแห้งลงไปค่ะ เราใส่หอมแดงที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ก็พริกที่เราเตรียมไว้ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เราก็ได้น้ำปลาหวานที่ข้นค่ะ เดี๋ยวเราเติมกุ้งแห้งที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมมะม่วงน้ำปลาหวานกันค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน อือหือ อร่อยน่าทานมากเลยค่ะ หอมกุ้งแห้ง หอมน้ำตาล เข้ากันกับมะม่วงเลยค่ะ ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะคะ